ค่ะโขลกแค่พอหยาบๆก็พอจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้ค่ะ นี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารรับประทานเช่นเคยจ้า เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะจ๊ะวันนี้เป็นเมนูแกงอ่อมปูนะคะ เป็นปูทะเลจ้ะทุกคนนะคะ ปูดำเนื้อแน่นๆแต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่มากจ้ะนะจ๊ะแต่ว่าเนื้อแน่นนะคะน่ากินมากๆเลยจ้ะนะคะ มันตัวเล็กนะคะ ก็เลยนำมาแกงอ่อมค่ะนะคะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบนะคะ แกงอ่อมปูของเรานะคะ มีหลักๆมีปูล้างทำความสะอาดแล้วพักไว้ค่ะนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี้ก็ได้ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดไว้พักไว้เช่นกันจ้ะนะจ๊ะอ่าแล้วก็มีพริกสดจินดาแดงนะจ๊ะแล้วก็มีหอมแดงนะคะ ค่ะนะคะ ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้าจ้ะนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีบวบด้วยนะคะ บวบบวบหอมนะคะ เราจะนำมาแกงอ่อมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่รวมกันกับแกงอ่อมอ่าปูของเรานะคะ ค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นใบโหระพาจ้ามีใบโหระพา แล้วก็มีใบแมงลักจ้ะนะจ๊ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยผักชีลาวค่ะนะคะ แล้วก็ไข่สองฟองนะคะ ค่ะ อันนี้ผงนัวนะคะอ่าผงปรุงรสนะคะ อ่า แล้วก็เกลือนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหั่นผักก่อนนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราจะมาหั่นบวบก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะหั่นต้นหอมต่อจ้า จากนั้นนะจ๊ะเราจะหั่นผักชีลาวต่อจ้า จากนั้นเราก็จะหั่นข่าตะไคร้นะคะ นั้นนะจ๊ะเราก็จะเด็ดใบแมงลักค่ะ ค่ะเด็ดใบโหระพาต่อจ้า อื่นนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาโขลกพริกก่อนนะคะโขลกหยาบๆค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ โขลกจ้า ค่ะโขลกแค่พอหยาบๆก็พอจ้า นี้วัตถุดิบแกงอ่อมปูของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปทำการแกงอ่อมปูอร่อยๆเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเลยจ้า ปิดฝาไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวให้น้ำเดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะจ๊ะ เติมข่าตะไคร้ลงไปเลยจ้า ตามด้วยปูนะจ๊ะ โอ้ปูก็มีไข่นะจ๊ะปูดำจ้ะนี้นะคะ เดี๋ยวแกะตะปิ้งออกก่อนนะจ๊ะอ่ะใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ปูเนื้อแน่นมีไข่ทุกตัวเลยจ้า แกะตะปิ้งออกก่อนจ้า อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะ โอ้สดมากๆเลยจ้ะมีไข่ทุกตัวเลยจ้า ถึงแม้ว่าปูดำมันจะตัวเล็กแต่ว่ามันมีไข่ทุกตัวเลยจ้ะเนื้อแน่นๆนะจ้ะเนี่ยนะคะมีไข่ทุกตัวเลยนี่เห็นไหมจ๊ะ ตัวเล็กแต่มีไข่นะคะแล้วก็เนื้อแน่นมากเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะ ปรุงรสนะคะผงนัวลงไปเลยจ้า ผงปรุงรสค่ะ เกลือจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมน้ำปลาร้าลงไปเลยจ้า ข้าวคั่วนะคะคั่วเองปั่นเองจ้า อันนี้สูตรนี้ใส่ข้าวคั่วนะคะไม่ใส่ข้าวเบื่อจ้าสองช้อนโต๊ะจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมบวบลงไปเลยจ้า ต้นหอมจ้าใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมพริกลงไปเลยค่ะที่เราโขลกไว้พริกกับหอมแดงนะจ๊ะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า เติมไข่ลงไปนะคะจะได้นัวๆค่ะอร่อยอร่อยจ้า จากนั้นเติมผักชีลาวลงไปเลยจ้า ตามด้วยใบแมงลักนะคะแล้วก็ใบโหระพาใส่ลงไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้าตักเสิร์ฟอร่อยอร่อยทานด้วยกันจ้า แกงอ่อมปูดำนะคะปูทะเลค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้า ตักเสิร์ฟทานด้วยกันจ้า นี้บ้านเหินฟ้าอินดี้ต้องขออนุญาตไปรับประทานแกงอ่อมปูอร่อยๆก่อนจ้า ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข